ไกลโกหกอะไรบ้างคงไม่ได้ซักผ้าพอรัวๆเลยเธอคือหนึ่ง
มารายวันอีกแล้วเหรอ
วันนี้มาหลายอันหนึ่งมีคนเข้าไปแก้วิกิพีเดียให้พิธารีบยิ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 บเลยไม่มีอายุ11ไม่มีอายุ16แล้ว
ครับ
เอาว่าเรียนจบแล้วเอาว่าเรียนมัธยมต้นจบแล้วไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์แล้วกลับมาเรียนปริญญาตรีที่ประเทศไทยที่ธรรมศาสตร์
อืม
แล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่ฮาร์วาร์ดกับ MIT โอเคจ
อืมอืมอืม
บ ให้พูดอันแค่นี้พออย่ายาวกว่านี้ยาวนี้ถูกจับโป๊ะได้กลายเป็นคนพิธาคีโอขี้โกหก
ครับ
คนขี้โกหกนี่จะไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อถืออะไรใด ๆ เลยคือความน่าเชื่อถือมันล้มละลายอ่ะมันล้มละลาย
ครับ
เรื่องนี้ตอนเช้า
วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาเขียน
เรื่องนี้ตอนเช้า
แฮชแท็กทุกคนคะนี่มันประวัติชีวิตมนุษย์หรือบทซีรีส์เกาหลีทำไมมีการชำระล้างและอัปเดตวิกิพีเดียเป็นรายชั่วโมงขนาดนี้คะ daddy
อันนี้ตอนเช้า
อืม
พอตกตอนบ่ายแกคงกินเครื่องกินข้าวทำงานเรียบร้อยแกกลับมาใหม่เว้ย
ครับ
คืออย่างที่บอกเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดแล้วไม่มีอายุแล้วไปนิวซีแลนด์กลับมาธรรมศาสตร์แล้วก็ได้ปริญญาตรีใบเดียวไม่ได้ double degree
อ่า
อันนี้ตอนเช้ามาดูตอนบ่ายตอนบ่ายคือร้อนแรงกว่านั้นอีกคือตอนนี้เพจเนี้ยสร้างความไวป่วงมากคือทำลายไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
ล่าสุดคืออย่างนี้เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรบ้างอะนะคะซึ่งก้าวไกลบอกว่านี่คือ I.O. ที่มาทำลายประชาธิปไตยไอ้นี่โดนกล่าวหาทำลายประชาธิปไตยนะ
อืม
เพจนี้นี่รุนแรงมากเธอ
อืมครับ
คือวันนี้เขาโพสต์ข้อความว่ามีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องผู้ช่วยสส สสคนนี้มีชื่อว่าพี่เล็ก
ครับ
ก้าวไกลจันทบุรีเขต3ผู้ช่วยนะคือเขาไปร้องเรียนว่าผู้ช่วยสสเนี่ยรับงาน entertainment รับหาเด็กชงเหล้า รับจัดปาร์ตี้ชายหญิงแล้วส่งให้แถวภาคตะวันออก แล้วผู้ช่วยสสเนี่ยเขาสนิทกับสสมาก แล้ว คุณวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรบ้างเนี่ยจ้าจ๋าค้าขาเนี่ยก็เขียนเล่าเรื่องราวเข้ามาแล้วนะแล้วแบบเหมือนแบบหน้าตายอ่ะ ไม่ทราบว่าพี่เล็กกับก้าวไกลมีความเห็นอย่างไรคะ หลังจากนั้นยานทิชาบัวเผื่อน ยานทิชาบัวเผื่อนเนี่ยเป็นสสจันทบุรีก้าวไกล เขาก็เลยโพสต์ Facebook ขึ้นมาว่าขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านขออธิบายประเด็นที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรที่เอามาโพสต์ที่มีข่าวว่าน้องผู้ช่วยสส ทำงานเอ็นแกก็อธิบายเลยหนึ่ง จากรูปที่เพจเอามาโพสต์ว่าคนดังกล่าวยืนข้างดิฉัน แล้วอ้างว่าเป็นผู้ช่วยสสนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เป็นผู้ช่วยสสไม่ได้รับเงินเดือนจากสภาแต่เป็นคนที่ทำงานเป็นอาสาสมัครในพื้นที่กับดิฉัน
อืม
น้องเขารู้จักและสนิทกับดิฉันและครอบครัวดิฉันเราให้เกียรติกันและกันเสมอมา 2. น้องคนนี้รับงาน entertain จริงรับงานชงเหล้าจริงรับจัดหาเด็กชงเหล้าจริงแต่น้องคนนี้ไม่ได้รับงาน NV หรือจัดหางาน NV การกล่าวหากันเกินความจริงไปมากดิฉันมีหลักฐานว่าพวกคุณเนี่ยคือเพจวันนี้ก้าวไกลเนี่ยเข้าหาคุณต้นพูดจาโน้มน้าวหลอกล่อเพื่อให้เป็นไปตามที่พวกคุณต้องการในวงเล็บ สุดท้ายขอประกาศให้หยุดพฤติกรรมที่พยายามจะเค้นหาเหตุโจมตีพรรคก้าวไกลได้แล้ว หากจะตรวจสอบผู้แทนเพื่อประโยชน์ของประเทศนี้คิดว่าจะได้ประโยชน์มากกว่าติดแฮชแท็กสสเล็กติดแฮชแท็กก้าวไกลติดแฮชแท็กจันทบุรีเขต3พอก้าวไกลเริ่มต้นสสเล็กมาตอบก้าวไกลมันคงซักผ้าเสร็จแล้วทุกกระบุงแล้วกลับมาตอบอีกเว้ย
ตอบอีกว่า
ตอบอีกว่าทุกคนคะ พี่เล็กสสจันทบุรีก้าวไกลชี้แจงแล้วค่ะ
อืม
พี่เล็กแจ้งว่าพี่ต้นคือผู้ชายคนนี้
ครับ
เป็นแค่ทีมงานทำงานช่วยสสไม่ได้เป็นผู้ช่วยสสที่รับเงินจากภาษีประชาชนค่ะ
ไม่มีตำแหน่ง
พี่เล็กแจ้งว่าพี่ต้นทำงานเอ็นและจัดหาเด็กชงเหล้าจริงค่ะแต่ไม่ได้รับงาน
จริง
NV วงเล็บน่าจะหมายถึงงานเอากัน พี่เล็กบอกว่าขอให้หยุดอย่าโจมตีก้าวไกลมันไม่ได้ประโยชน์หนูขอตอบนะคะว่าหนูอยากให้พี่เล็กช่วยยืนยันว่าเด็กที่พี่ต้นส่งไปเนี่ยไม่มีใครอัปเกรดนอกรอบหรือเพิ่มค่าตัวมากกว่าชงเหล้าได้ไหมคะชาวบ้านจะได้สบายใจและอันนี้ก็อธิบายต่ออันหนึ่ง คำว่า NV เป็นงานผสมระหว่าง Entertain และ VIP หมายถึงงานขายบริการทางเพศเป็นลักษณะงานให้ความบันเทิงแก่ลูกค้าก่อนขึ้นงานหรือมีเพศสัมพันธ์กับลูกค้ากระทั่งสำเร็จความใคร่จึงจบงานแตกต่างจากงานเอ็นตามปกติที่เพียงดูแลลูกค้าชงเหล้าดูหนังกินข้าวพาเที่ยว ให้รายละเอียดครบถ้วนว่า NV พี่เล็กต้นวรเมธ
อืม ครับ
ต้นวรเมธในเพจของต้นวรเมธนะเขาก็เขียนเลยว่ารับงานชงเหล้า
อืม
entertain จัดหาเด็กชงเหล้า
ครับ
entertain ชายหญิงจันทบุรีระยองตราดชลบุรี
ทีมงานสสไม่ได้เป็นผู้ช่วยไม่ได้มีคือไม่ได้เป็นตำแหน่งจริงๆ
จิตอาสา
เป็นคนที่มาช่วยทำงานแบบนี้ถือว่าผิดไหม แล้วมาอยู่ใกล้กับสสเนี่ย เป็นคนในทีมสสเนี่ย
คือมันไม่ได้ผิดมันไม่ได้ผิดนะแต่ว่ามันก็ไม่เหมาะสมเราควรจะคัดหาคน
ครับ อืมครับ
เราควรจะคัดหน่อยเนี่ย
เนี่ยนี่คือคำตอบของเขาใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้อะไรนะต้น เดี๋ยวจะให้โมทางอื่นจัดการให้ได้ครับเพราะส่วนตัวต้นไม่ได้รับจัดงานวีรับจัดงานแค่คนชงเหล้า entertain อย่างเดียวครับครับ
อืม
มาเที่ยวจันทบุรีทักได้ตลอดนะครับได้ครับพี่
อืม อืม
ครับผมได้น้องผู้หญิงแล้วแจ้งเลยนะครับวันศุกร์ครับพี่คือรับงานแบบนี้ คือรับงานแบบนี้มันไม่ผิดอ่ะเธอถ้าเธอไม่ได้รับงาน NV อ่ะนะถ้า NV เนี่ยมันคือ
ขายตัว
ค้ามนุษย์
อืมครับ
อันนี้มันก็ไม่ผิดแต่ว่ามันก็เราเป็นสสอ่ะเราก็ควรจะต้องคัดคนมันอยู่ใกล้เราอ่ะนะ